ไม่มีใครสมหวังเสมอไป และไม่มีใครผิดหวังไปตลอด โลกนี้นะคะไม่มีอะไรแน่นอนลูกเกดเชื่อว่าหลายคนนะคะ คงเคยได้ยินวลีนี้กันมาบ้างแล้ว และยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ เราจะยิ่งเข้าใจว่ามันไม่มีอะไรค่ะ ที่จะเป็นไปตามที่เราต้องการได้ตลอดเวลา อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ แม้ในบางครั้งนะคะ เราเหมือนจะเข้าใจมันดี แต่พอถึงเวลาจริงๆ พอเราคาดหวังกับอะไรบางอย่าง แต่ผลตอบรับกลับไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ ต่อให้เราจะทำใจเผื่อมาแล้วบ้างก็ตาม ก็ยังอดรู้สึกผิดหวังไม่ได้อยู่ดีค่ะ แต่นี่แหละค่ะชีวิต มันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ ลื่นไหลได้อย่างใจคิด และในเมื่อเรานะคะ เลี่ยงที่จะผิดหวังไม่ได้ เราก็เรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้น และรับมือความผิดหวังนั้นให้ได้ค่ะ เมื่อเวลาที่เราต้องพบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่มันผิดหวัง เราเสียใจได้ค่ะ แต่ไม่อยากให้จมกับอดีตที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนานเกินไป เรียนรู้ที่จะแก้ไขและไปต่อ ไม่ว่าเรื่องไหนๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตก็ตาม เราเลือกที่จะปรับปรุงแก้ไขและเก็บมันไว้เป็นบทเรียนได้ และในอนาคตค่ะ เราจะไม่เจอเรื่องที่ผิดหวังแบบนี้อีก หรือถ้ามันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้จริงๆ แล้วเราต้องวนกลับมาเจอกับมันอีก เชื่อได้เลยค่ะว่าเราจะสามารถรับมือกับมันได้ดีขึ้น และมันจะไม่ทำให้เราเนี่ยเจ็บปวดแบบที่เคยเป็นมา ทุกคนนะคะ เลือกที่จะมีความสุขต่อไปได้ค่ะลูกเกดขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ลุกขึ้นให้ไว แล้วตั้งใจทำปัจจุบัน ให้มันดีกว่าที่ผ่านมา เพื่ออนาคตนะคะที่ดีกว่า อย่าเอาเวลาแย่ๆแค่บางช่วงนะคะ มาตัดสินทั้งชีวิต และยังมีสิ่งดีๆอีกมากมายนะคะกำลังรอเราอยู่ ขอให้ทุกคนนะคะ พบเจอกับฟ้าหลังฝนที่มีความสุขได้ต่อไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ